การแปรรูปข้าวตังหน้าธัญพืช กลุ่มเกษตรกรเครือข่ายโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีได้รวมกลุ่มแปรรูปทำข้าวตังหลังจากที่ได้ผ่านการอบรมเรียนรู้การทำข้าวตังจากศูนย์ได้นำข้าวหอมมะลิและข้าวเหนียวซึ่งเป็นผลผลิตที่ปลูกเองในท้องถิ่นมาแปรรูปทำข้าวตังมีรสชาติกรอบหอมอร่อยมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นข้าวหอมมะลิที่เหลือจากการคัดจำหน่ายเมล็ดข้าวที่แตกหักเป็นท่อนจะนำมาแปรรูปทำข้าวตังหอมมะลิหน้าธัญพืชเป็นการนำผลผลิตทุกส่วนของข้าวมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร นางสาวประเสริฐจีนตุ้มหนึ่งในเกษตรกรเครือข่ายโครงการกล่าวว่าได้ฝึกอบรมการทำข้าวตังจากศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งได้เชิญวิทยากรมาสอนให้กับเครือข่ายได้มีความรู้จากนั้นได้ตั้งกลุ่มทำข้าวตังแปรรูปเพื่อจำหน่ายที่ด้านหน้าของโครงการส่วนวัตถุดิบจะมีข้าวที่ปลูกกันเองในท้องถิ่นมีทั้งข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวที่เหลือจากการจำหน่ายเป็นเมล็ดที่แตกหักจึงมีแนวคิดนำมาแปรรูปทำเป็นข้าวตัง สำหรับวิธีการทำจะมีอัตราส่วนการใช้ข้าวหอมมะลิ3ส่วนข้าวเหนียว1ส่วนนำมาหุงเหมือนหุงข้าวตามปกติอาจจะเพิ่มน้ำเล็กน้อยเพื่อให้ข้าวนิ่มเมื่อสุกแล้วจึงนำมาบดคลึงให้ละเอียดบนถุงพลาสติกแล้วใช้ภาชนะทรงกลมกดเป็นวงเท่าปากแก้วน้ำ วิธีกดให้เทน้ำมันพืชหล่อเลี้ยงผสมที่ปากแก้วเพื่อกันข้าวติดขณะกดพิมพ์ไม่ได้แล้วจึงนำไปตากแดดให้แห้งประมาณครึ่งวันจากนั้นจึงนำมาทอดโดยใช้ไฟระยะกลางจะได้ข้าวตังที่มีสีเหลืองอ่อนสวยงามมีลักษณะกรอบส่วนเทคนิคให้ข้าวตังมีรสชาติอร่อยกลมกล่อมจะมีน้ำปรุงเทราดแต่ละแผ่นให้ทั่วก่อนโรยหน้าด้วยน้ำพริกเผาหมูหยองหน้าถั่วเหลืองหน้ามะม่วงหิมพานต์หน้าลูกเกดหน้าสาหร่ายหน้าทานตะวันฟักทองหน้ารวมธัญพืชขายในราคาถุงละ35 บาทที่บริเวณหน้าโครงการศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริและที่หน้าโรงพยาบาลโพธารามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดี นอกจากนี้ทางเกษตรกรในเครือข่ายยังมีการปลูกผักผลไม้ผลิตภัณฑ์สินค้าแปรรูปเช่นผักบุ้งผักคะน้าพริกมะเขือฟัก ฟักทองกล้วยมะละกอหน่อไม้ดองน้ำอ้อยคั้นสดน้ำมะพร้าวสดและสมุนไพรต่างๆนำมาวางจำหน่ายที่บริเวณหน้าโครงการทุกวันช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เลี้ยงครอบครัวยังช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนและยังทำให้ผู้บริโภคได้รับประทานผักผลไม้ที่ปลอดภัยจากสารเคมีช่วยทำให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอีกด้วย
ก็คือเราเป็นเกษตรกรของศูนย์แล้วเราก็ขาย ผลผลิตทางการเกษตรของเราอยู่แล้ว แล้วก็เราพัฒนาที่ศูนย์อบรมอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำยาหม่องทำแชมพูทำอะไรที่ศูนย์อบรมเราก็จะมาแปรรูปอย่างกับข้าวตังนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ข้าวที่เราแบบขายเป็นข้าวสารไม่ได้เราก็มาแปรรูปก็เพิ่มมูลค่าให้กับเราได้อีกค่ะ ผลตอบรับก็ดีอะค่ะเพราะว่าเวลาเราไม่ได้ทำแบบเป็นเซตเยอะๆมากมายคือเราทำแบบเหมือนอาทิตย์ละครั้งเนี้ยทำแล้วพอหมดแล้วก็ทำใหม่หมดแล้วก็ทำใหม่เราไม่ได้ทำแบบที่ว่าจะต้องกำไรมากมายเราทำแค่ว่าเรามีผลผลิตเท่าไหร่เราก็ทำแค่นั้นนะคะก็ส่วนมากจะเป็นผักค่ะเป็นผักอินทรีย์ผลไม้เราจะมีแค่กล้วยมะละกอ ก็กล้วยก็จะมีแยกประเภทกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยอะไรสารพัดกล้วยนะคะแล้วจะผักเป็นหลัก ผักก็จะมีเป็นผักตามฤดูกาล
สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเรียนรู้สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี โทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 032-240-803 หรือที่นางสาวประเสริฐจินตุ้ม โทรศัพท์หมายเลข 062-353-1199 ค่ะ